ค่ะมาดูสมการพาราโบลาที่ รูปของพาราโบลาเนี่ยตะแคงขวานะคะแต่จุดยอดไม่ได้อยู่ที่แกน x กับแกน y ตัดกันแล้วนะคะไม่ได้อยู่ที่จุดที่ y กับ x ตัดกันนะคะตรงนี้จุดที่ y กับ x ตัดกันเนี่ยมันจะอยู่ที่จุดนี้ค่ะจุดนี้ก็คือจุดที่ x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์แต่ตอนนี้กราฟพาราโบลาที่เห็นอยู่ตอนนี้จุดยอดมันไปอยู่ตรงนี้นะคะจุดยอด นะคะไม่ได้อยู่ที่ x กับ y ตัดกันอีกแล้วนะคะเพราะนั้นหน้าตาเขาจะเป็นยังไงก็คือหน้าตาเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมคือที่ว่าจุดยอดเปลี่ยนไปนะคะจุดนี้เราก็จะเรียกว่าจุดยอดที่เราจะให้เขาเป็น hk นั่นเองนะ h กับ k นะก็คือตอนนี้ตัดแกน x ที่ h แล้วไปตัดแกน y ที่ k นะคะตรงนี้ค่า k นะคะเราจะได้จุดใหม่ที่เป็น hk เพราะนั้นจุดต่างๆมันก็จะเปลี่ยนไปตามจุดยอดที่เขามีอยู่นะคะตอนนี้ถ้าจุดยอดอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่นะคะสมการของเราจริงๆปกติเนี่ยถ้าจุดยอดอยู่ที่ x กับ y เนี่ยสมการของเขาจะเป็นยังไงคะถ้าตะแคงขวานั่นแปลว่ามันคือ y กำลังสองเท่ากับ สี่ ซี เอ็กซ์ อย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้ามีถ้าจุด จุดยอดเปลี่ยนไปมันก็ต้องเขียนสมการในรูปแบบใหม่ที่ว่า y ตัวนี้ต้องลบกับ k นะคะเพราะมันเปลี่ยนไปตามค่า y เท่ากับ สี่ c แล้วก็ x ก็ต้องไปลบกับ h อย่างนี้นะคะสมการจะเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้นะจากสมการเดิมนะคะอย่างนี้ <coughs> อันนี้คือจุดยอดอยู่ที่เท่าไหร่คะจุดยอด อ่า ศูนย์ ศูนย์นะอันนี้จุดยอด อ่าจุดยอดแล้วก็อะไร hk เนี่ยจุดยอดเปลี่ยนไปแบบนี้สมการก็เปลี่ยนไปตามรูปแบบนี้ทุกๆอย่างก็จะเปลี่ยนไปเพราะมี h กับ k มาเกี่ยวข้องนะคะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจุดอะไรบ้างที่เราจะต้องรู้นะเราจะรู้แล้วว่าจุดตอนนี้จุดศูนย์กลาง ไม่ใช่จุดศูนย์กลางเขาเรียกว่าจุดยอดนะจุดยอดคือคือจุด V จุด V อยู่ที่ h k นะคะ h มาก่อนนะ h ก็คือค่า x มาก่อน h แล้วก็ k นะคะแบบนี้ ค่ะเป็น h แล้วก็เป็น k เสร็จแล้วเราจะได้จุด อะไรตามมานะคะจุดยอดแล้วก็จุดโฟกัสนะโฟกัสจุดโฟกัสมันจะเปลี่ยนไปเป็นยังไงเอามาดูกันหน่อยนะคะจุดโฟกัสตรงนี้นะคะเดิมทีเดิมทีเขาเริ่มต้นที่เห็นไหมว่าระยะที่มันมันขยับมาทางนี้นะคะมาทางซ้าย นะคะ ขยับมาทางซ้ายเนี่ยมันก็คือระยะ แนวแนวนอนขนานแกน x เห็นไหมคะแนวนอนขนานแกน x เนี่ยนั้นถ้าขนานแกน x ค่าที่จะต้องมาอยู่จุดนี้นะคะจุดเริ่มต้นที่ h ใช่ไหมเพราะนั้นค่าโฟกัสก็จะเปลี่ยนไปเป็นที่ h จะเพิ่มขึ้นระยะ c หน่วยเพราะนี่คือระยะ c หน่วยนะคะค่า x จะเปลี่ยนไปโดยที่จุดเริ่มต้นที่ h แต่เพิ่มเข้าไปอีก c นะคะแต่ค่าค่า k ยังคงเดิมค่า y ยังคงเดิมไม่ได้เปลี่ยนค่า y เพราะค่า y ยังคงตัด k ที่จุดนี้เห็นไหมคะค่า y ตัด k ที่จุดนี้แต่ค่า h เปลี่ยนไปโดยการเพิ่มขึ้นอีก c หน่วยเพราะนั้นเริ่มต้นที่ h ก็บวกไปอีก c หน่วยก็จะเป็นจุดที่ต้องการนะคะเอาละเราไปดูจุดอื่นๆบ้างนะคะเดี๋ยวไปตอบตรงนี้ก่อนว่า จุดโฟกัสก็คือ x เป็น h บวก c แล้วก็ค่า k ยังคงเดิมนะเอาล่ะต่อไปไปหาไดเรกตริกกันดีกว่าเพราะนั้นเส้นไดเรกตริกก็คือจุดนี้นี่ก็ห่างมาระยะโฟกัสเหมือนกันระยะต้องเท่ากับระยะตรงนี้ใช่ไหมคะเพราะนั้นตอนนี้อ่ามันเป็นสมการที่ตัดแกนแกน x ใช่ไหมเริ่มต้นที่ h แล้วก็ถอยไป c แสดงว่า h ตัวนี้ต้องลดลง c หน่วยเพราะนั้นมันก็คือ h ลบอะไรนั่นเองตัดแกนตัดแกน x นะคะมันจะเห็นว่า x เท่ากับ h ลบ c นั่นเองอันนี้คือสมการไดเรกตริกนะคะแล้วก็ไปเขียนสมการไดเรกตริกว่าสมการ ไดเรกตริก มีค่าเท่ากับ x เท่ากับ h ลบ c นั่นเองนะเสร็จแล้วเราก็ไปหาความยาวลาตัสเรกตัมนะคะตรงไหนตรงนี้ไงความยาวลาตัสเรกตัมก็คือระยะความกว้างของกราฟนะคะ ลาตัสเรกตัมนะคะก็คือความกว้างของกราฟมีค่าเท่ากับ อ่า absolute สี่ c นะอันเดียวกันนะคะตรงนี้ตะแคงขวาใช่ไหมลืมบอกไปว่าถ้ามันตะแคงขวาเนี่ยจะเห็นว่าค่า c มันมากกว่าศูนย์นะคะอันนี้ก็คือค่า c มากกว่าศูนย์มันก็เลยได้ตะแคงขวาแบบนี้นะคะเพราะนั้นจุดต่างๆมันก็จะเปลี่ยนไปตามนี้นะคะอันนี้คือส่วนประกอบของไฮเพอร์โบลาตะแคงขวาที่มีจุดศูนย์กลางจุดยอดอยู่ที่ HK ต่อไปเราไปดูซิว่าจุดยอดที่ HK แล้วมันเอียงมาทางด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะอันนี้เราก็เหมือนคล้ายๆกันนะคะคล้ายๆกับเมื่อกี้ถ้ามันตะแคงซ้ายตามปกติแล้วสมการเราจะเขียนว่า y กำลังสองเท่ากับ c c x เมื่อนะคะ เมื่อ x เนี่ยน้อยเอ้ยไม่ใช่ x ค่ะเมื่อ c น้อยกว่าศูนย์นะคะ c คือระยะโฟกัสนะก็แสดงว่าเขามาทางด้านนี้นะคะแต่ทีนี้จุดศูนย์กลางไอ้จุดยอดมันไม่ได้อยู่ที่ศูนย์ ศูนย์แล้วนะมันเปลี่ยนไปไปอยู่ที่จุดนี้จุดนี้มันก็คือค่าอะไรนั่นเองนะจุดยอดมันเป็นจุดยอดที่ h กับ k อีกแล้วนะคะกำหนดให้ x เป็น h แล้วก็ y เป็น k ประมาณนี้นะคะแล้วเราก็ไปบอกเขาเลยนะคะว่าจุดตอนนี้อ้าวสมการนี้เป็นสมการที่อยู่ที่มันอยู่จุดจุดยอดศูนย์ ศูนย์ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ถ้าจุดยอดมันไม่ศูนย์ ศูนย์น่ะหน้าตามันก็จะเป็นยังไงถ้า y ก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับค่า k แล้วทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ c c แล้วก็ x ก็ต้องไปลบกับใครแทนลบ h แทนนะคะเมื่อ c น้อยกว่าศูนย์แล้วก็จุดยอด อยู่ที่อะไรแทน h แล้วก็ k แทนแบบนี้นะคะเราจะได้ตรงนี้เป็น HK เอาละเมื่อเราได้ตรงนี้อ่ะเราก็เขียนว่าอะไรจุดยอดจุดยอดที่อะไร h แล้วก็ k นั้นถ้ารู้ว่า x คู่กับใครก็เป็น h y คู่กับใครก็ก็ก็เป็น k นะคะตรงนี้ เมื่อได้จุดยอดเสร็จแล้วเราก็ไปดูจุดโฟกัสนะคะ จุดโฟกัสไม่มีอะไรมากนะ จุดโฟกัสเราก็คือระยะโฟกัส อะไรที่มันเลื่อนออกมามาทางซ้ายนะคะ ค่าอะไรที่เลื่อนค่า x x ที่เริ่มต้นที่ h นะ เพราะนั้นตรงจุดนี้ที่จะมาได้นี้ h ก็ต้องลบ c แล้วค่า k ยังคงเดิมนะคะ ค่าที่ลดลงมานี่คือค่า h h จริงๆเริ่มต้นตรงนี้ แล้วถ้าจุดเราต้องการจุดนี้ h ก็ต้องลดลงใช่ไหมลดลงก็คือ h ลบ c หน่วยก็จะมาอยู่ที่จุดนี้พอดี เอาล่ะค่ะ นี่ก็คือจุดโฟกัส เราก็เขียนไปว่าจุดโฟกัส จุดโฟกัสที่ h อ่า h ลบ c ค่ะ ลดลงไป c แล้ว k ก็จะเป็นเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ ต่อไปมาดูสมการไดเรกตริกกันดีกว่านะ ไดเรกตริกของเราอ่ามันอยู่ตรงไหนอ่าอยู่ตรงนี้นะคะ สมการไดเรกตริกเนี่ย ไดเรกตริกมันก็ตัด ถ้าลากไปแล้วมันจะตัดค่า x ใช่ไหมคะ ตัด x เราก็เขียนเลยว่า x เท่ากับ ทีนี้ x มันเท่ากับเท่าไหร่ ระยะตรงนี้ก็คือระยะ c หน่วยเหมือนกัน แต่เริ่มต้นที่ h ใช่ไหม เพราะนั้นมาหยุดที่จุดจุดนี้ จุดนี้ก็คือ h บวกอะไรเอ่ย h บวก c เพราะนั้นเราสามารถเขียนได้ว่าสมการ ไดเรกตริก ไดเรกตริกคือเส้นตรงคงที่นะคะ มันก็คือค่า x ก็เท่ากับอะไรนั่นเอง เอาลืมเขียน h บวก c นะคะ ก็คือ h บวก c นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ เอาละทีนี้ก็ไปดูความกว้างของกราฟที่ผ่านจุดโฟกัส นั่นก็แสดงว่ามันอยู่ที่ไหนคะ มันอยู่ที่ตรงนี้นะคะ จุดตรงนี้ ความกว้างของกราฟที่อยู่ตรงนี้เรียกว่าความยาวเอา latus rectum นะ latus rectum มีค่าเท่ากับ สี่ c นะคะ ตรงนี้นั่นเองนะคะ บริเวณตรงนี้นะคะ คือบริเวณนี้คือบริเวณที่เป็นความกว้างของกราฟที่ผ่านจุดโฟกัสนะคะ ตอนนี้ก็คือส่วนประกอบต่างๆของพาราโบลาค่ะ ที่ตะแคงซ้ายและจุดศูนย์กลางเออจุดยอดไปอยู่ที่ HK นั่นเองนะคะ